สำหรับคนที่มีอาการ ปวดคอบ่าไหล่นะคะ เดี๋ยวเรามาบริหารกายไปพร้อมกัน อันนี้ตุ๊กจะกินด้วยก่อน เช้าละสามเม็ด มีแกมมาออริซานอลนะคะ วิตามิน อี เข้มข้นนะคะ กว่าทั่วไป ช่วยลดอาการอักเสบของร่างกายพร้อมโคคิวเทน ต้านอนุมูลอิสระ เมื่อคืนก่อนนอนก็ กินมาม่าแล้วดื่มโฟร์นะคะ ตื่นเช้ามาท้องยุบท้องแบนนะ เรียบร้อยไป เราไป คอบ่าไหล่กันจบ อ่าท่านี้ค่ะ หันซ้ายเชิดหน้า ค้างไว้ ห้าวินาทีหายใจเข้าหายใจออก ข้าง ชิดกับไหปลาร้า ชิดได้ไหม อีกข้างหนึ่งดึงไหล่ลงค่ะ สามารถทำได้ตอนที่นั่งโต๊ะทำงานได้ด้วยนะคะท่านี้ ดึงไหล่ ดึงไหล่ กดคอ หนึ่งสองสามสี่ห้า ท่านี้จะร้อนผ่าวงแขนด้วย แขนนี่ร้อนเลยนะคะ เวลาทำให้หายใจด้วยนะ ไปขวา ขวา ทำไมต้องใช้มือหันเฉยๆมันไม่พอต้องเอามือ ไปด้วย โอเค ไป ไป ถ้าที่คนที่ตึงจะตึงมากนะคะ ตอนนี้แขน แขนแล้วก็สะบักซ้าย ตึง ปวด หนึ่งสองสามสี่ห้า อะไร ต่อไป คอ แหงนให้ หลังคอชิดหลังเลยนะคะ พอค่อยๆลงนะคะ ถ้าลงปุ๊บคุณจะหน้ามืดนะ ต่อไป กดคอมีสามระดับ ระดับแรกศีรษะช่วงบน กดให้ชนหน้าอกเลย ไหวไหม ถ้าตึงมากก็ลงไม่ไหวก็ได้เท่าที่ได้ ถ้าปวดมากให้โยกก่อน อันนี้จะปวดสีข้าง ถ้าปวดไม่มากไม่ได้ให้โยกก่อน นี่จะปวดสีข้างลงถึงขาเลยนะคะ อ่ะ พอได้แค่นี้เราก็ลง ฮึบ หกศอก คราวนี้ลองกดตรงกลางศีรษะนะคะ เลื่อนลงมา หกศอก จะปวดต้นคอลงถึง ช่วง ไหล่ด้วย ตรง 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 ตรงสะบักเพชรอะ ตรงสะบักนะคะ แล้วก็ ตรงต้นคอเลย ลองโยกนะคะ ลองโยกดูก็จะปวด ปวดเส้นหลังไหล่อะ ช่วงสะบัก จะปวด คราวนี้ เอ่อ มันจะมีอาการปวดตรงนี้นะ ตรงสะบัก เขาเรียกสะบักจมใช่ไหมคะ ให้ใช้ท่าโยคะที่มันเปิด มันเปิด มันดึงไหล่ เช่นท่าเหล่านี้ หมุนค่ะ หมุน ยืด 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 โก่งตัว มันจะดึงสะบักได้มากเลยค่ะ อีกท่าหนึ่งค่ะ ที่จะดึงสะบักไหล่ได้ดี ท่านี้ ยกขึ้น นี่ดึงมากเลย ถ้า ถ้าคนประกบมือไม่ได้ ให้จับที่ข้อ ถ้าประกบมือได้คือแบบ มันจะดึงมากเลย ฉันน่าจะติดไมค์เนาะ ฉันลืมติดไมค์ แล้วก็โยกค่ะ เป็นไงบ้าง โอ้โห ถ้ารู้สึกเคล็ดให้ทำท่านี้นะคะ แล้วมันจะคลาย ใครไม่เคยทำแล้วมันตึงอ่ะ มันนิดหน่อยมันก็เคล็ดจริงๆอ่ะ ให้ทำท่านี้นะ เวลาเคล็ดให้ทำท่านี้นะ คลาย ก็เอามือกดแถวสะบักตัวเอง นวดตัวเองได้ค่ะ อันนี้ตุ๊กเรียนรู้จากการไปนวดมา อ่ะ ต่อไป ท่านี้ ท่านี้ดึงไหล่ กดมือกดลงไปข้างล่างค่ะ อ่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม ท่านี้ตึงไปถึงเข่าด้วยนะ เข่าก็ตึง ไหล่ก็ตึง แขนก็ตึง ตึงไปหมด เอื้อ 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 โอ้ แล้วก็ท่านี้ท่า สวัสดี เอามือชนกัน แบบนี้ ประกบ ค่อยๆประกบ ถ้าคนตึงมากก็เอาไว้ข้างล่างแค่นี้ก็พอ เปิดไหล่ เปิดไหล่ แล้วค่อยๆฝึก ประกบให้ได้ แบน ประกบฝ่ามือเข้าหากัน ไหล่จะเปิด ยืดหน้าท้องยืดอกขึ้น นะคะ โอเค โอเค ค่อยๆขยับขึ้นนะคะ ค้างไว้ สาม สี่ ห้า โอเค อ่าลองแอนดิ ดาดาดา ดาดา นามัสเต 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 อีกทีสิ ดาดาดา ดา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  ดาดา นามัสเต เอาค่อยๆลงนะ ค่อยๆออกจากท่านะ มันจะชามาก เอาตึงไปหมดเลย เออ ค่อยๆค่ะ ข้อมงข้อมือ ระวังเคล็ดนะ คนทำใหม่ๆ อืม ค่อยๆสะบัดออกค่ะ แค่นี้ ถ้าปวด เอ่อ ต่อไป ท่าระหว่างแบบ ทำงาน นะคะ ที่ทำงาน ยืดค่ะ ยืดกับกำแพงแบบนี้ ยืดกับกำแพงแบบนี้ ลาลาลา เออ อันนี้กดลงไปค่ะ เอาอกนะคะชนผนัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าไม่ไหวก็ให้ขยับเข้า แล้วค่อยๆฝึกขยับออกมา อันนี้ ไหล่เจ็บมาก เจ็บไหล่มาก ขยับออกมา อีกท่าหนึ่ง ท่าเข้ามุม ถ้าเข้ามุมนี้มันจะงัดเลยนะ งัดทางงัดทางงัดทางงัดเลยนะ มุม มุมยังเห็นไหม อันนี้คือมุม กดตัวลงไปค่ะ ให้ปวดให้ตึง ปวดตึง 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 ให้รู้สึก ตึงตรงนี้นะ ตึงตรงนี้นะ เป็นไงบ้างคะ รู้สึกดีขึ้นไหม เอาล่ะ พอเราแบบคลายแล้วนะคะ เราจะต้องทำให้หัวไหล่เราแข็งแรงด้วย ออกกำลังกาย ท่าที่ทำให้หัวไหล่แข็งแรง ทำทุกวันวันละ ครั้งละ สี่สิบ อย่างน้อยวันละ สามถึงสี่ เซตนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อหัวไหล่เราตรงนี้ ช่วงนี้แข็งแรง อาการมันจะกำเริบตอนพี่นั่งทำคอม หรือจับโทรศัพท์อย่างนี้ อาการมันจะมา ถ้ากล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงนะคะ อาการมันจะมาไวมากเลยทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องออกกำลังกายให้แข็งแรงนะคะ มา ท่านี้เลย ทำนะ ทำทุกวัน ทำตอนไหนก็ได้ที่นึกออก ยกไหล่ แบมือ มือนี่ต้องตั้งแบบ แขนตึง แขนตึง มือตึง ยกไหล่ แล้วก็ทิ้งลงอย่างแรง ทิ้งอย่างแรงเลยนะคะ ยกไหล่เท่าที่จะยกได้ ทิ้ง สี่สิบครั้ง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แขนไม่งอนะคะ ถ้าคุณอ่อนแรงมากมันจะงอแบบนี้ สี่สิบยัง สี่สิบแล้วคุณจะรู้สึกว่าร้อนตั้งแต่คอถึงไหล่ ลงมาถึงช่วงนี้ เมื่อแข็งแรงแล้วนะคะ ก็จะดีขึ้น คราวนี้ มาฝึกความแข็งแรง มีดัมเบลไว้นะคะ อันนี้ของตุ๊กจะเป็นตัวเล็ก เริ่มจากตัวเล็กก่อนนะคะ อันนี้หกขีด หกขีด เอาครึ่งกิโล ฝึก ท่าแขน แขน ไหล่ หนึ่ง สอง สาม เอามาทำบ้างค่ะ ทำไป ท่าเหล่านี้จะช่วยให้หัวไหล่แข็งแรง คือถ้าคุณคลายอย่างเดียวแล้วคุณไม่ออกกำลังกายอ่ะ กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงก็จะปวด จับคอมก็ปวด จับโทรศัพท์ก็ปวด เอื้อ เอื้อ อ่า ท่านี้ หัวไหล่แข็งแรง สิ่งดมจะค่อยๆดีขึ้น แค่นี้ก็ปวดมากแล้วนะทุกคน เออ ฝืนใจ ไม่ไหวก็ค่อยๆ เออ นี่มันไม่ได้หนักเลยนะ แค่หกขีดนะ ยังปวดเลย ทุกวันนี้ตุ๊กก็ยังมีอาการนะ เพียงแต่ว่าอาการมันน้อยกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนมันแบบเหมือนเข็มทิ่มหลังเลยอะ จี๊ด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  โดยเฉพาะตรงสลัก สลักเนี่ยเหมือนเข็มทิ่มเลย จี๊ดจี๊ดจี๊ดเลย ตอนนี้ก็คือดีขึ้น ปวด ปวดน้อยลง อืม ไหล่ไม่ติดแล้วก็ไม่ได้ไปกายภาพ หมอนัดไม่ไป ทำกายภาพบำบัดแล้วก็ กินออไรซ่าคู่กัน เลี่ยงอาหารทอดนะคะ อาหารทอดอาหารหวานกินให้น้อยหน่อย แล้วก็แอลกอฮอล์พวกนี้ทำให้อักเสบ ไม่ใช่ทำให้ตับแข็งอย่างเดียวนะ แอลกอฮอล์เร่งการอักเสบทั่วร่างกาย อาการปวดเมื่อยนะคะต่างๆ แอลกอฮอล์ก็มีส่วนนะ อืม ไม่ใช่ตับแข็งอย่างเดียวนะ ปวดเมื่อย อักเสบตามข้อต่างๆ แอลกอฮอล์น้ำตาลของทอด โอ้โห เออ เอาล่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝึกไป ไม่ต้องน้ำหนักเยอะ แต่ของตุ๊กอะตุ๊กตุ๊กเล่นไปถึง ไปถึงสองกิโลละ นี่ อันนี้สองกิโล แรกๆก็จะสั่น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 ตอนนี้นิ่งแล้ว คือหัวไหล่เราแข็งแรงขึ้น นอกจากหัวไหล่คุณจะแข็งแรงขึ้น แล้วคุณจะได้ร่องสิบเอ็ดที่สวยงามด้วยนะคะ อะตะ อะตะ หัวไหล่แข็งแรง อันนี้ไม่ใช่หัวไหล่อย่างเดียวนะ คอคุณก็แข็งแรงด้วยคือ มันต้องใช้แรงทั้งหมด อันนี้ใช้แรงคอด้วยนะคะ แผง แผงคอก็ออกแรงด้วย เนี่ย อ่า ฮะ โอ้ อ่า อ่า ฮ่า อ่า โอเคนะคะเพื่อน อีกตัวนึง ทำไมจบไม่เป็น อีกตัวนึง อันนี้ ตุ้มห้ากิโล หัวไหล่แข็งแรง หัวไหล่แข็งแรง นะนะ ออฟฟิศซินโดรมจงหายไป ระวังทับหัวตัวเอง ห้ากิโล นี่ค่ะ นะกล้ามเนื้อหัวไหล่แข็งแรง คุณก็จะแบบทำอะไรได้ มากขึ้นแล้วก็ไม่ปวด อันนี้ต้องทำประจำนะ หัวไหล่แข็งแรง น่องสิบเอ็ดมา สวยๆเลย เสื้อสวยนะเนี่ย เสื้อตัวใหม่ ซื้อที่ไหน Legacy Studio อยากได้กดเข้าไปดูเลย เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ว้าว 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 ไปแล้วค่ะ